เนี่ยแล้วเพราะว่ามีดีเบตมันชนหัวดีเบต
สวัสดีค่ะวันนี้มารีวิวรถขายไก่ทอด เดี๋ยวเราจะหลังคาสไลด์ออกด้านข้างได้นะคะ แล้วก็ม้วนเก็บได้ นี่ค่ะบังแดดบังฝน
อันนี้อย่าลืมไปขันให้แน่นนะครับนี่ น็อตตัวนี้ เขาเขาเขากล้องเราเนาะ
นี่ค่ะ
นี่เออแบบนี้
นี่
ครับ
โอ้คันบักใหญ่บัดทีนะ
อือ
หลังคาจะ สามารถ เอาออกได้ทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็ม้วนเก็บได้ เดี๋ยวช่างจะม้วนเก็บให้ดูค่ะ ม้วนเก็บให้ดูหน่อยค่ะ ช่างสูงค่ะ <laughs> ช่างตัวสูง
คนเตี้ยยังเป็นหนุ่ม เยื่อ มันเขาพร้อมกันมันติดหัวที่เบียดอยู่น่ะ เดี๋ยวมันครับมากันปึ๊บมาปึ๊บหมุนแบบเนี้ย อ่าหมุนหมุนแบบนี้ปุ๊บมันจะดึงตัวเองไว้นะครับ แล้วหมุนล็อกเลย นะหมุนล็อกก็คือบ่มีออก เออนั่นแหละ ไม่ไม่ เหลือหน่อย มันม้วน คนคนมา เตี้ย เอาคนเตี้ยมาสาธิตมันไหม
อันนี้จะเป็น ที่วางถังน้ำแข็ง นะคะ ล้อแม็กแล้วก็จะเป็นช่องใส่เตา นี่จะทำสำหรับใส่เตาหัวฟู่นะคะ ด้านหน้าก็จะเป็นที่วางเตาแก๊ส ที่วางถังแก๊สนะคะ แล้วก็จะเป็นโครงป้าย โครงสำหรับใส่ป้าย ด้านหน้าแล้วก็ด้านข้าง โอเค